ว่าแต่นมๆเนี่ยมันใหญ่ขึ้นหรือเปล่าวะเฮ้ยใหญ่ขึ้น skin นี้โคตรดีโคตรคุ้ม
ทุกคนครับ ระวังนะครับไอ้นี่มันบ้า
ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงนะครับผมวันที่ผมเนี่ยจะมาสุ่ม skin น้องหกปีกแล้วก็เชียร์เลนเซียใช่เปล่าวะเอามันตัวเดียวกันนี่หว่าไม่ใช่มันเป็นน้องหกปีกแล้วก็ฮูเลน่านะโดย skin ที่ผมหวังไว้เนี่ยอยากจะได้เป็น skin น้องหกปีกนะฮูเลน่าไม่เท่าไหร่ถึงแม้จะสวยกว่าก็ตามแต่ประเด็นว่าผมมี skin ฮูเลน่าที่ rare กว่าอยู่แล้วนะดังนั้นผมก็ไม่ค่อยสนใจ skin นี้เท่าไหร่นะแล้วก็อีกอย่างเนี่ยถ้าเกิดว่ามันได้ก็โอเคนะก็คือกระดูกของปู่กระบี่นั่นแหละแต่สิ่งที่ผมหวังจริงๆเนี่ยเป็นสองตัวนี้นะไม่ใช่กระดูกปู่กระบี่เนื่องจากผมเนี่ยไม่ใช่ main ปู่กระบี่แล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นปู่กระบี่ด้วยดังนั้นในคลิปนี้ผมก็เลยจะหวังหนึ่งเลย skin เชลเซียยังไงก็ได้อยู่แล้วเนาะเพราะว่าผมเนี่ยน่าจะสุ่มถึงการันตีได้นะแล้วก็ตัวนี้ครับกระดูกสี่ดาวเอาไปแลกเป็นหน้าอกเอาไว้ให้เชียร์เล่นเสียผมกล่าวว่าจะอัพกระดูกประจำตัวเนี่ยให้ถึงหกดาวเลยนะครับผมเหมือนทางเฉินดังนั้นตรงนี้เนี่ยโอ้โหได้แก่นมาสี่แก่นถือว่าแพงมากเลยนะแล้วก็ตัวนี้ครับอ่าตัวนี้ก็ได้แก่นเหมือนกันนะครับผมได้แก่นส่วนหัวหรือว่าจะอัพเป็นตาเทพดาวก็ได้ตรงนี้ก็เลือกเอาได้นะครับเอาเป็นว่าเนี่ยอยากได้ทั้งคู่กันแหละแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากได้แบบผมแต่งบไม่พอเนี่ยก็ต้องที่นี่เลยครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปเนี่ยผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพอย่างร้านเติมเกม PowerPay เลยสามารถ search ไปใน Facebook ว่า P O W E R P A Y หรือว่ากดที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับทางร้านเติมเกม PowerPay เนี่ยมีหลากหลายเกมให้เลือกมากมายในนั้นเนี่ยก็มีเกม Douluo Dalu ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากเติมเกม Douluo Dalu ในราคาถูกๆก็สามารถเติมได้ที่ร้านเติมเกม PowerPay เลยแล้วก็อย่าลืมนะกดเลือกสนับสนุนสตรีมเมอร์เป็นช่อง BLACKLiST S วัน กันด้วยนะครับผมจากนั้นเนี่ยก็ทำการชำระสินค้ารอแอดมินเข้ามาเติมให้ได้เลยสะดวกเติมถูกเติมไวต้องที่ร้านเติมเกม PowerPay นะก็นั่นแหละครับอย่าลืมไปใช้บริการกับร้าน PowerPay กันด้วยครับอ่ะและที่ผมไม่สุ่มเมื่อวานเนี่ยก็เพราะว่าอยากประหยัดเนาะและอีกอย่างเนี่ยก็ดูเชิงไงเออว่าเขาจับกันแบบไหนแล้วมันออกกระดูกดีดังนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดสูตรมาได้นั่นก็คือจับห้าครั้งตรงนี้นะครับผมแล้วก็มาจับหนึ่งครั้งในตรงนี้เออออกกระดูกแน่นอนนะฮะเป็นไงล่ะสูตรเนี่ยสรรหาคิดจริงๆเอาล่ะตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่ประมาณเจ็ดร้อยหกสิบตัวคาดว่าน่าจะได้การันตีทั้งสอง skin และอยากจะเหลือเพชรไว้สักพันหนึ่งก็พอนะครับผมอ่ะแล้วตัวเนี่ยมีอยู่หกร้อยดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ตั๋วได้อะไรเนี่ยมาเยอะหรือเปล่าเนาะกดไปเลยหนึ่งครั้งเนี่ยกดตามสูตรผมได้แน่นอนปั๊บโอ้โหเป็นไง เป็นไงครั้งแรกก็ได้ตาเทพดาวอ่ะเนี่ยตอนแรกคิดว่าผมโม้ดิโธ่กะว่าจะให้ผมเกลือใช่ป่ะคลิปนี้ไม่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 อ่ะกดไปอีกหนึ่งครั้งก่อนอ่าเศษนี่อีกหนึ่งครั้งเท่าไหร่แล้ววะสามสี่แล้วก็ห้าครับอ่าได้ตั๋วถือว่าเปิดดีนะแล้วกดห้าครั้งตรงนี้ไปปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บอืม เฮ้ยได้ใช้ได้ใช้ปานิทนินกล่องสมุนไพรก็ได้ใช้ผมต้องการไงเออคนเราเนี่ยมันต้องการสมุนไพรไม่ได้ดีดดีดแม่งตัวหนึ่งใบ <laughs> อ่ะกดจับเหมือนเดิมครับหนึ่งครั้งอ่ะแบบนี้ดูนะดูนะสองสามสี่ ห้าแม่งเกลือชิบหายเลยอ่ะกดห้าครั้งไปเลยปึ๊บรอบนี้แหละปั๊บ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 ผมว่าเปลี่ยนใหม่ดีกว่าวะแล้วผมว่าไม่น่าใช่เอ้ยเราอย่าไปยอมแพ้เออมันอาจจะฟลุกแบบฟลุกไม่ได้ไงเออเรากดไปต่อครับหนึ่งอ่ะหนึ่งครั้งเดี๋ยวสองอ่ะสามอ่ะสี่ อ่ะห้า อ่ะนี่ไงมาแล้วผมบอกแล้วผมบอกแล้วทุกคนปึ๊บกดไปอีกปั๊บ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  กูกดหนึ่งครั้งพอเปล่าวะ ไม่อยากกดแบบนี้แล้วว่ะ รู้สึกเกลือๆยังไงไม่รู้เอาใหม่หนึ่งอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองดู สอง สาม สี่ ห้าไป อ่านี่ไง skin มาเป็นไง ผมว่านะ ผมไม่ไม่กดห้าครั้งแล้วดีกว่าทำไมมันเกลือจังวะแบบกดทีเดียวดูดิทุกคน อ่ะเดี๋ยวอีกสักครั้งวะอย่ากดให้สักครั้งอ่ะถ้าเกิดว่ามันเกลืออีกผมจะกดทีละหนึ่งแล้วรู้สึกแปลกๆว่ะ อ่ะปึ๊บมา โอ้โหนั่นไงกูว่าแล้วดวงกูไม่มาห้าครั้งงั้นกดทีละหนึ่งดีกว่าอ่ะกดทีละหนึ่งแล้วทุกคนเปลี่ยนปึ๊บอ่ะมาปึ๊บ ปึ๊บอ่ะเห็นไหมตั๋วตั๋วมาแม่งห้าครั้งแทบจะไม่ได้ตั๋วทุกคนจ้างหัวแม่งแล้วกดทีละใบดีกว่า ปั๊บ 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 ปั๊บโอเคแม่งเกลือพอๆกันเลย <laughs> อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวกดปึ๊บ อืมกลับไปใช้สูตรเดิมอ่ามันอาจจะเกลือที่ห้าแต่มันมาได้ของดีตรงหนึ่งใช่ป่ะอ่าใช่ใช่แล้วกดห้าไปอีกปั๊บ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  กูว่าไม่ใช่ อะไรวะ จับอะไรแม่งก็เกลือไปหมดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่ใช่ทุกคนอ่าหนึ่งตัวสองสาม สี่ ห้าอ่ะสูตรนี้แล้วก็กดจับห้าครั้ง ปั๊บไปอีกปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ไงไส้กรอกเขียวผมว่าแล้วไอ้สูตรห้าครั้งนี่มันมีจริงมันมีอยู่จริงทุกคนเนี่ยอ่าลองดูหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ ห้าอ่ะห้าแล้วใช่ไหมนี่ไง skin มา เฮ้ย มันเป็นสูตรจริงๆนะอ่ะไม่เชื่อใช่ไหมไม่เชื่อเดี๋ยวเอาสุ่มต่อดีบอกว่ายังไงดีสี่พันเลยอื จริงๆประหยัดได้ประหยัดนะแต่มันยังไม่ออกของดีๆเลยมันมันออกอันนี้แค่เดียวอ่ะแล้วก็ตอนนี้อ่ะ เฮ้ยมันไม่ใช่ช่องแบ็คลิสต์มันต้องไปต่อครับอ่ะแพ็คส่วนลดแพ็คร้านค้าเพชรเราเอาเท่าไหร่ดี เอาสักประมาณเสียไป สองพันห้าร้อย ดีไหม สองพันห้าร้อย เนาะ สองพัน หรือ สองพันห้าร้อย จับห้าครั้งแล้วก็สิบโอเคได้อีกสองรอบดังนั้นก็เอาแค่นี้พอนะจะได้เหลือเพชรไว้เล่นกิจกรรมอื่นอีกแล้วกิจกรรมเนี่ยมันค่อนข้างมีเยอะนะครับผมในช่วงนี้ดังนั้นก็ประหยัดได้ประหยัดเนาะเดี๋ยวมันก็ฉลองครบรอบหนึ่งปีแล้วดังนั้นเอาไว้เติมตอนนั้นดีที่สุดครับไปครับหนึ่งอ่าเอาใหม่เอาใหม่ อ่าเอานั่นไงนั่นไงบอกแล้วว่ามันดีนะทุกคน สอง สาม สี่ อ่ะมาแล้ว ห้าส่วนใหญ่ผมได้แต่ทีละหนึ่งนะกดจำห้าครั้งไป บึ๊บปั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 ๊บโอ้โหตัวหนึ่งใบเฮีย อ่ะหนึ่ง แล้วก็สอง สาม สี่ ห้าไปครับโอเคแล้วก็กดจับไปแบบนี้เลย เฮือปั๊บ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 นั่นไง สูตรเป็นไงใครที่แบบเล็งเพราะว่าผมจะเกลือไม่ไม่ไม่แล้วก็ดูปูกระบี่ผมไม่สนเลยผม no สน no care ครับเพราะว่าเชียร์เลือดเสียมาเนี่ยปูกระบี่ก็แทบไม่ได้ใช้นะดังนั้นใคร main ปูกระบี่ก็ได้ไปถามว่ามันแรงไหมมันดีแล้วมันก็แรงครับแต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นกระดูกประจำตัวของสายโจมตีหนักเนาะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยกาจะเอาเชียร์เลือดเสียแล้วก็จะปั้นเชียร์เลือดเสียอยู่แล้วดังนั้นนะครับผมก็ไม่จำเป็นก็ได้เนาะแต่สำหรับใครที่ main นะครับผมก็สามารถเอาได้อย่างเช่นผม main ตัวละครถังเย่หัวเห็นไหมผมก็ลงทุนไปเอ่อหมดเกือบ สองพัน บาทเลยในวันนั้นนะเออแต่ผมไม่ใช่ main ปูกระบี่ดังนั้นกระดูกปูกระบี่ผมก็ต้องขอลาแล้วกันนะครับผมเอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยถามว่าเกลือไหมก็ไม่เกลือนะครับผมแล้วก็ประหยัดมาได้ตั้งหนึ่งวันด้วยแล้วมาสุ่มวันนี้ถือว่าโอเคอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมให้ดูตั๋วครับมาดูตั๋วกันตอนนี้ตั๋วผมเพิ่มอ่ะมา <laughs> เพิ่มมาแค่สิบเอ็ดใบโอ้โหโคตรกังโคตรกากแล้วก็เปิดอะไรนะอ่าเปิด skin แล้วก็เปิดอันนี้มาอ่ะเปลี่ยนเอามาแล้ว skin ลูกรักผมโอ้โหนี่สีซอให้ควายฟังเอ้ยไม่ใช่ไวโอลินแล้วก็ skin หูเลน่าบอกเลยว่าเอฟเฟกต์เดียวเวียวว้าวเอ้ยไม่ใช่เฟี้ยวฟ้าวเออใช่ดูแล้วเฟี้ยวฟ้าวแหละนี่จะเป็นประมาณนี้แต่ว่าผมชอบ skin แบบเดิมๆแบบนี้มากกว่านะครับผมก็ขอไม่ใช้ละกันและอีกอย่างเนี่ย skin ตัวนั้นมัน rare กว่าตัวนี้อีกด้วยก็เลยจะเปลี่ยนแค่ skin เชียร์เล่นเสียกันแล้วกันเนาะอ่ะเป็นประมาณนี้ครับแล้วก็มีอะไรอีกกดใช่ไหมอ่าไอ้บัตรสุ่มอยู่ไหนวะผมกดแล้วเหรอยังไม่ได้กดนี่อ๋อนี่มันอยู่นี่ครับผมโอเคทุกคนเชื่อเรื่องของการแทงสวนไหมผมขอมังกรสายฟ้าเจมอยากได้มังกรสายฟ้าอยากได้จังเลยอ่ะออกมาให้หน่อยได้ปะปั๊บเข้าไป
准备好火燃烧。
อือหัวอู่บอกแล้วว่าแทงสวนนะเออบอกว่าอยากได้ตัวที่เราไม่ต้องการมันจะออกอีกตัวหนึ่งเออเดี๋ยวเราไปบอกว่าไม่อยากได้หมาล่มมันก็ออกผมเจอบ่อยนะครับผมประมาณนี้แหละอ่าแล้วก็มีตัวนี้ด้วยมาสองอันโอ้โหถือว่าคุ้มว่ะแล้วตัวนี้อีกแกนส่วนหัวตอนนี้ผมดองไว้เท่าไหร่แล้ววะสิบสามแก่นนะครับผมส่วนหัวของไอ้ตัวนี้สายโจมตีหนักดังนั้นเนี่ยเชียร์เรื่องเสียรอเลยพี่อวยเต็มที่ครับผมอ่าเอาล่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปและสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน goodbye ครับท่านผู้ชมว่าแต่นมๆเนี่ยมันใหญ่ขึ้นหรือเปล่าวะเฮ้ยใหญ่ขึ้น skin นี้โคตรดีโคตรคุ้ม
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง You say you're on my way fuck you bitch ว่ากูไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลง